สวัสดีครับทุกท่าน มาดูอีกอย่างนะนี่ นี่แผนกกวาดนะ เป่าก็กวาด อันนี้ก็ตัดแต่งนะ นี่ตัดแต่ง ต้องตัดอย่างนี้นะ อ่ะ คู่ขาแกไปไหน แม่ใหญ่บุญ
โอ้ย ไปดาหญ้าให้เย็นมัน
อ๋อ
บ้านมาเย็น
เมื่อวานนักแป้งมานั่งคุยแพลมแพลมแพลม
ฮะ มาขอยาขยายหลอดเลือด เป็นยังอ่ะ หลายโพด
กินหลายโพด
หลาย
เออ
บ้านยายเป็ดนี่เหรอ
แพรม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 อยู่นั่นแหละ <laughs> โอ้ย
เลือดหนืดด้วยน่ะ
อันนี้เป็นมะลิซ้อนนะฮะ ดอกหอม มันโรยไปแล้ว หอมมากเลยดอก โรยแล้วฮะ นี่ออกดอกหมดเนี่ย เดี๋ยวก็ออกใหม่นะ อันนี้นานแล้วไม่ได้ตัดนะ เราตัดตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่รู้เนี่ย จำไม่ได้ เออ ลูกชายตัดข้างบนนู้นนะฮะ กำแพง
ไม่กล้าแต่ง กลัวมันแตก
อามเอ้ย ไอ้วินมันแต่งไอ้นี่ด้วยด้วยเนี่ย ชั้นๆ น่ะ ชั้นๆ น่ะ ชั้นๆ เออ แต่งได้ อันนั้นแต่งได้ เออ อันนี้ต้องตัดเป็นชั้นฮะ จะได้สวย อันนี้หลายรอบเราไม่ได้ตัด จะได้สวย อันนี้ก็ตัด โอ้ ตรงนู้นตายแล้ว ตายหมดแล้วนะ ตายก็ปล่อยมัน โน่น ก็ทำบ้านนะ ก็มีลูกสะใภ้ก็หลาน ทำบ้านนะ งานแต่งใคร อ๋อ <laughs> นี่ครับบ้านมีสระน้ำด้วยนะ เอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับทุกท่าน ดูแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้ช่อง เขาใหญ่ Channel ด้วยนะครับ สวัสดีครับ